คดีน้องชมพู่เนี่ยหลักฐานมันชัดเจนมันมีเส้นผม นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากนักกฎหมายว่าเราอย่าทรยศต่อวิชาชีพ เพียงเพื่อจะเอาใจชัยพลนะเอาใจ เอฟ ซี ให้เขามากดดูเราหวังยอดวิวยอด อ่ายอดไลค์แค่นั้นเนี่ยมันเป็นการกระทำที่นะกระจอก มันทำลายวิชาชีพตัวเองต้องพูดตรงไปตรงมาว่าคดีชัยพลเนี่ยที่ศาลจังหวัดมุกดาหารตัดสินเนี่ย มันหลักฐานมันชัดเจน นะมันไม่มีอะไรสงสัยเลยว่าจะเป็นคนอื่นก็คือชัยพลคนเดียวศาลได้ตัดสินจำคุก ถึงยี่สิบปีนะ นะครับ นะเรื่องเด็กหายเนี่ยพยานแวดล้อมก็ชัดเจนนะครับ แต่คดีแม่น้องคดีแตงโมเนี่ย คนบนเรือเนี่ยต่างคนต่างปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นผลเพราะฉะนั้นก็คดีแตงโมก็เลยยุ่งยาก ผมเนี่ยร่วมทำงานกับพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ทำงานร่วมกับผู้บัญชาการ นะแล้วทำงานร่วมกับผู้การศูนย์สืบ นะตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็หลายคนก็เป็นเป็นเป็นชุดสืบสวนคดีอ่าอ่าน้องชมพู่เหมือนกันก็คือชุดเดียวกัน นะโดยสมัยนั้นก็คดีแตงโมกับคดีชมพู่ก็มีท่านผบตรนะก็คือพี่ปั๊ด นะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์ก็รับผิดชอบทั้งสองคดีอันนี้เรียนให้ทราบก็เกาะติดมาเพราะนั้นสองคดีไม่เหมือนกัน นะครับนะแตงโมเนี่ยก็มีเรื่องประมาทอย่างเดียว นะครับนะเพราะมันไม่มีพยานหลักฐานชัดเจนก็คือเหมือนกับ คดีชมพู่เลยก็คือฟ้องได้แต่ประมาท รับผิดไปแล้วสองคนมันก็เป็นประโยชน์กับคดีก็แสดงว่าเห็นว่าไอ้คนขับเรือสองคนเนี่ยประมาทแล้วก็เหลือแต่เพียงว่า แซมกติกจ๊อบ มีส่วนประมาทไหมนะครับผมก็ยังเชื่อมั่นว่าคดีนี้ นะคนที่เหลือบนเรือ ก็อาจจะประมาทก็ได้ถึงแม้ไม่ได้ขับเรือแต่โดยทั่วไปคนก็สงสัยเอ๊ะไม่ขับเรือแล้วจะประมาทยังไงในเมื่อมีคนตกเรือตายแต่ท่านอัยการเนี่ยท่านบรรยายฟ้องได้คลาสสิกมาก เนื่องจากเป็นคดีใหญ่แล้วก็ตั้งคณะทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อคนขับเรือประมาทแล้วคนอยู่บนเรือน่าจะประมาทไหมเพราะว่าหนึ่งคุณควรจะชวนคนลงไปนั่งในเรือหรือไม่ นะกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นแม่น้ำใหญ่นะมืด นะกินเหล้าเมายาเนี่ยนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะต้องไปพิสูจน์กันต่อไปซึ่งใครจะแพ้ชนะก็ว่ากันไปซึ่งพี่เดก็จะเข้าไปเป็นทนายความ ในในเรื่องของกฎหมายซึ่งจะไปค้นหาความจริงแล้วก็ นะแล้วก็สร้างความเป็นธรรมให้กับอ่าอ่าแตงโมต่อไปนะครับนะฮะ นะอันนี้ก็เรียนให้ทราบว่าที่ผ่านมาก็ยุ่งฮะก็ตั้งแต่แถลงข่าวนี่นักข่าวมานี่เกือบร้อยคนนะ นักข่าวทุกช่อง มาฟังการแถลงข่าวของพี่เดและคุณแม่แล้วก็คุณแซมแล้วก็ทนายตุ๋ย นะก็ก็เป็นว่ากันไปเรื่องนี้มันก็ดราม่าเยอะ นะครับนะบางคนก็วิจารณ์วิจารณ์คุณแม่ไม่จบไม่สิ้นอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะส่วนผมเองเนี่ยเข้ามาในฐานะทนายความแค่ไปว่าความเฉพาะในชั้นศาลเรื่องดราม่าของผมก็คงไม่เกี่ยว ผมกับคุณแม่แตงโมเนี่ยคุณแม่เนี่ยไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกัน เราก็รักกันดีนะครับและก็เป็นเพื่อนที่ดีกันคุณแม่เรียก เรียกผมว่าพี่เดทุกคำเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีความเคารพนับถือในตัวผมและผมเองก็อ่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณแม่ให้ความเคารพ ในเมื่อ เนะเพื่อนมีปัญหาก็กลับมาก็ช่วยกันแก้นั้นจบไม่ได้กลัวว่าเดี๋ยววันหน้าแม่จะมาเทผมหรืออะไรต่างไม่ได้คิดเพราะว่าเป็นเรื่องกระบวนการในชั้นศาลในวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะนะครับเขาเรียกอะไรเอาคำร้องไปยื่นต่อศาล เพื่อถอนทนายความคนเดิมและแต่งแต่งตัวผมเองเข้าไปเป็นทนายนะครับก็คือคือคุณแม่แต่งแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็สายๆเนี่ย นะครับสายๆนี่ก็จะให้ทนายความเอาคำร้องไปยื่นนะครับอันนี้ก็เรียนให้ พี่น้องประชาชนเพื่อทราบว่าก็เข้าไปว่าความค้นหาความจริง นะสร้างความเป็นธรรมให้กับ นะครับแตงโมต่อไป นะพูดไปพูดมาเดี๋ยวแตงโมกับชมพู่จะพันกันเยอะอันนี้ก็เป็นเรื่องของแตงโม นะ นะครับนะฮะก็คดีของ คดีของแตงโมนี่ก็มีพี่น้องสื่อมวลชนสนใจมากเพราะเป็นคดีดราม่า เมื่อวานนี้ก็ไปออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิคุณแม่ก็ได้รับเชิญจากสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง รวมผมเองด้วยก็รับเชิญจากสถานีโทรทัศน์ทุกช่องแต่ ก็ไม่ค่อยสะดวกในการเดินทางไปออกทีวีก็คงจะออกแค่ไทยรัฐช่องเดียวช่องอื่นก็คงอาจจะไม่ได้ออกแล้วเพราะว่างานเยอะ ลูกความจะด่าเอานะรับจ้างว่าความมาตั้งเยอะตั้งแยะไม่ทำงานเอาแต่ออกทีวีผมก็โดนลูกความด่านะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่ได้ไปไหนแล้วแต่ตอนเช้านี่ประมาณสักแปดโมงยี่สิบ นะเดี๋ยวไลฟ์สดเราก็ไลฟ์สดเสร็จก่อนแปดโมงยี่สิบเนี่ยเราก็จะไปโฟนอินเข้ารายการช่องเก้าของคุณดนัยเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นอกนั้นก็จะเป็นลักษณะการโฟนอินผมก็ไม่สะดวกที่จะไปออกรายการเพราะก็เชิญมาทุกช่องเลย เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะพี่เดทำไมไม่ไปออกโหนกระแสพี่เดทำไมไม่ไปออกช่องนั้นช่องนี้อะไรต่างๆนะเขาเชิญทุกช่องครับ แต่ผมมีงานเยอะ นะมีงานมีงานเยอะมากครับคดีความอะไรต่างๆที่รับผิดชอบเยอะคดีลูกความประจำสถาบันการเงินแล้วก็เดี๋ยวต้องไปสอนหนังสือครับ นะมีบรรยายมีอะไรต่างๆที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านธรรมนัสจะไปเปิดงาน ก็ก็มีมีเรื่องราวเยอะที่ต้องไปสอนหนังสือต้องไปสอนหนังสือที่ขอนแก่น ได้รับเชิญจากสหกรณ์การบินไทยครับ นะบริษัทการบินไทยมหาชนก็จะไปบรรยายคนฟังก็ต้องสองสามร้อยครับ นะที่ขอนแก่นแต่ผมจำไม่ได้จะไปขอนแก่นวันไหนนะก็ไปบรรยายเรื่องกฎหมายสหกรณ์กฎหมายอะไรต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นภารกิจผมเยอะก็ก็ต้องกราบเรียนกราบขอโทษพี่น้องสื่อมวลชนที่ว่าไม่สามารถเดินสายออกทีวีได้ อย่างวันนี้ก็มีเชิญหลายช่องแต่ก็ไปไม่ได้ครับไม่สะดวก งานเยอะ นะนะครับก็เชิญคุณแม่ไปแล้วกันนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบก็นี่ก็เป็นเรื่อง เรื่องชีวิตส่วนตัวผมก็อาจจะยุ่งวุ่นวายจริงๆตอนนี้มีคดีดังอยู่ สามสี่ เรื่อง ที่เตรียมแถลงข่าวแต่เนื่องจากพอมาติดคดีแตงโมไปแล้วแล้วก็ยังยังไม่ได้แถลงข่าวมีคดีดังอยู่ สองสาม เรื่องนะฮะ ที่จะแถลงข่าวแต่ว่าก็พักก่อนเดี๋ยวมาทำงานก่อน มีต้องเขียนทอนฎีกาเขียนอะไรต่างๆอยู่นะแล้วก็มีงานงานสถาบันการเงินแล้วก็งานสอนหนังสืองานที่ปรึกษาอะไรยังยังยังแน่นอยู่ นะก็ก็เรียนให้พี่น้องพี่ประชาชนนะครับไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงพี่เดนะครับมาว่าความคดีแตงโมไม่เสียหายอะไรครับเป็นการใช้วิชาชีพในชั้นศาล ส่วนค่าทนงทนายอะไรต่างๆก็เดี๋ยวก็คุยกับคุณแม่ ก็คงจะไม่คิดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คงจะไม่นะไปไถเงินค่าปลาสลิด แล้วก็ไม่ต้องไปไถเรื่องปรินเตอร์เพราะว่าของผมมีสำนักงานมีปรินเตอร์เรียบร้อยแล้วปลาสลิดก็มี เอฟ ซี ส่งมาให้บ่อยเพราะเจ้าของบ่อบ่อปลาสลิด ที่สมุทรปราการบางบ่อก็เป็น เอฟ ซี ผมก็ส่งให้กินบ่อยผมก็คงไม่ไปไถเงินคุณแม่ นะเพราะฉะนั้นคุณแม่เขาคงจะสบายใจที่กลับมาหาพี่เดย์เพราะว่าสมัยก่อนไปกินไวน์ด้วยกันผมก็เป็นคนจ่ายนะ นะก็เลี้ยงไวน์คุณแม่นะนะครับนะผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินการทองนะนักกฎหมายทนายความคนอื่นอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินการทองแต่ผมไม่มีปัญหาเรื่องการเงินแต่ผมไม่ใช่คนรวย แต่เป็นคนไม่มีหนี้ไม่มีสินเป็นคนใช้ชีวิตเรียบง่ายเพราะนั้นก็สบายๆเพราะส่วนเรื่องดราม่าของคุณแม่ เมื่อวานนี้เรื่องบอดี้การ์ดก็หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะคุณแม่ บอดี้การ์ดคุณแม่เนี่ยทำไม นะอ่าเป็นข่าวนะครับนะครับว่าทำไมจากคนขับรถกลายเป็นบอดี้การ์ด นะคุณแม่ไปอ่าเป็นแฟนกับบอดี้การ์ดหรือไม่อะไรอันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณแม่นะไม่เกี่ยวกับผมนะผมคงไม่แสดงความคิดเห็นในเรื่องของตัวลูกความใครจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องคุณแม่อย่างไรก็ก็รับผิดชอบกันเอาเองนะตอนนี้ก็ดราม่านะครับว่าคุณแม่มีบอดี้การ์ด นะชอบบอดี้การ์ดหรือเปล่าหรืออะไรต่างก็นั่นอันนั้นก็คุณชัยวัฒน์ อดีตที่ปรึกษาเป็นคนแฉ นะคุณแม่มีการอ่าจูบกับบอดี้การ์ดหรือไม่คุณแม่ก็ปฏิเสธนะไม่ได้จูบนะไม่ได้จุ๊บไม่ได้อะไรต่างๆจุ๊บรู้นะครับก็ว่ากันไปคือเรื่องส่วนตัวของลูกความเนี่ย คือตอนนี้เป็นทนายความของคุณแม่แล้วก็คงจะจะไม่อาจที่จะวิพากษ์วิจารณ์ให้ลูกความเสียหายได้ก็ก็ว่ากันไปนะใครจะวิจารณ์คุณแม่ เออคุณแม่ทำไมตอนแรกให้ขับรถตอนนี้เลื่อนระดับเป็นเลขาแล้วก็ไปคบกันหรือเปล่าไปจุ๊บกันไหมอะไรคุณแม่ก็ปฏิเสธไปแล้วนะครับ นะนะครับความจริงคุณแม่กับคุณช้างเนี่ย ที่โดนกล่าวหาเรื่องจุ๊บเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องคบกันเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็จะไปแจ้งความนะตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย นะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปแจ้งความนะครับว่าเขาเสียหายหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ก็ว่ากันไปนะ เรื่องดราม่าของคุณแม่กับบอดี้การ์ดนะบอดี้การ์ดของคุณแม่เนี่ยก็ว่ากันไป นะใครจะทำอะไรกันก็ไม่ได้เกี่ยวกับพี่เดพี่เดไม่เกี่ยวนะไม่รู้เรื่อง นะเพราะฉะนั้นคุณแม่แกจะมีบอดี้การ์ด จะจากคนขับรถเป็นเลขาอะไรก็เป็นเรื่องส่วนตัวของลูกความเราก็คงจะพูดไม่ได้พูดไปเดี๋ยวก็จะมีปัญหา นะครับนะอันนี้ก็เรื่องต่อไปนะครับ เรื่องต่อไปก็ วันนี้ก็มีหลายเรื่องหลายราวนะครับถ้าพี่น้องประชาชนได้ ได้ได้ติดตามดูนะครับก็ มีหลายเรื่อง นะเดี๋ยวขออนุญาตดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนะที่อยู่ในความสนใจของประชาชน ในขณะที่จัดรายการนี้ก็มีนัก ก็ก็มี นักผมนักข่าวโทรเข้ามาตอนจัดรายการนะขออภัยนะตอนนี้กำลังจัดรายการอยู่นะครับมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวดูนะ นักเรียนช่างกลยกพวกตีกันโอ้โหนี่นะ นะก็คงไม่ต้องไปพูดถึงสถาบันสถาบันก็คงไม่ได้เกี่ยวด้วย นักเรียนช่างกลยกพวกตีกันหลายสิบคนเนี่ยกลางแหล่งท่องเที่ยวเลยครับย่านปทุมวันเนี่ย นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะฝาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยากจะฝากกรมการปกครองอยากจะฝากท่านนายกรัฐมนตรีอยากจะอยากจะฝากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง อุดมศึกษา นะครับหรืออวนะครับลงไปแก้ปัญหา การแก้ปัญหานักเรียนตีกันเนี่ยจะใช้วิธีการปราบปรามจับกุมอย่างเดียวมันแก้ไม่ได้นะครับเหมือนยาเสพติดไล่จับอย่างเดียวเนี่ยมันยังไงก็ไม่หมดครับ บ่อนการพนันจับยังไงก็ไม่หมดครับมันมันต้องมีมาตรการในการป้องกันซึ่งเป็นเรื่องยาก ก็ฝากเป็นนายกเศรษฐานะครับว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านต้องไปดูนะครับ นักเรียนตีกันนี่เรื่องใหญ่ท่านต้องให้ความสำคัญกับเรื่องระบบการศึกษาถ้าสมมติว่าเยาวชนของชาติ นักเรียนนักศึกษาตีกันทุกวันเนี่ยมันมันอนาคต